พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ แปด บันทึกว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ข้อคิดจากพระวจนะ อย่ากลัวในการใช้ชีวิต หนึ่ง เพราะผู้ที่ไปข้างหน้าเราคือพระเจ้า ผู้นำชีวิตของเราคือพระเจ้า สอง พระเจ้าทรงสถิตกับเราเสมอ สาม พระเจ้าจะไม่มีวันปล่อยให้เราล้มเหลว สี่ พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ